ยังไง
คนเรานะครับรวยได้ก็จนได้
ยังไง
จนได้ก็รวยได้
ทำไมอ่ะ
พ่อเราเคยขับรถเบนซ์ได้ก็ขับรถเหี้ยๆอย่างนี้ได้
รถเหี้ยอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับ
รักษาไม่ยากหรอกครับ เข้าศูนย์เหรอ เผาทิ้งเผาทิ้งนะครับ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีทุกคนไหม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี โบโยชิ
โบโยชิ Channel
ใช่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวงเวียนชีวิต
ไหน
คนเราเนี่ยจนก็อาจจะรวยได้เปรียบเสมือนตัวพี่ด้วยก็ได้อะ
ตัวเอง จริงๆมันได้ทุกคนนะ
จนก็รวยได้รวยมากก็จนได้
ใช่ ใช่
ฉะนั้นเราอะเวลาเรารวยเราอย่าเหลิงเราอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยฟุ้มเฟ้อ
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยรวย
โอ้ยมึงต้องบอกว่าไม่เคยเหลือก่อนสิ เอาใหม่
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เคยเหลิง
ไม่เคยรวย
<laughs> พี่หน่องเนี้ย
อือฮะ
เห็นไหมเขาแบบว่าค่อนข้างที่จะแลนแค้นรถโดนยึด
อืม
บ้านถูกยึดอะไรต่างๆนานาเห็นไหม
นี่อยากไปว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้ยไปแบบว่า
บูลลี่
แทงใจดำพี่น้อง
อ๋อ
อย่างเรานี่เกิดจากศูนย์
ศูนย์
ขึ้นมา10ตอนนี้ก็กำลังจะลงเป็นศูนย์แล้ว
ใช่ ถูกต้องเห็นไหมแต่ว่าเราไม่เหลิง
ใช่ เราก็ไม่เคยเหลิง
เราก็เก็บไว้สร้างไว้
คนในบ้านเรามีไหม
มีคนหนึ่ง
มีอีกเหรอ
อาทิตย์ที่แล้ว
ทำไม
เขา
เฮ้ย
ค่อนข้างที่จะร่ำรวยเขาถอยรถเบนซ์เห็นไหมเห็นไหม
อ๋
คือพ่อ
พ่อ
อ
จนแล้วก็มารวยเห็นไหม ถอยรถเบนซ์พึ่มมา
อยู่ดีก็ถอยรถเบนซ์มาอึ้งกันทั้งบ้าน
ทุกคนอึ้งทางบ้านเป็นคนแรกในวงตระกูลที่มีรถเบนซ์
แล้วทุกวันนี้ได้ขี่ไหมไม่เห็นได้
ไม่ได้ขี่เรายังไม่เห็นรถเบนซ์เลย
ไม่เห็นแค่นานแล้วนะ
เบนซ์แกไปไหนวะพี่น้องเคยเห็นไหม
ใช่
เห็นก็แค่เห็นมันนั้นแหละ
เอ้า
เฮ้ย ฮะ
อะไร
อ้าวโถ่เอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละที่พี่ยิ้มพูดถึง
ยังไง
คนเรานะครับรวยได้ก็จนได้
ยังไง
จนได้ก็รวยได้ พ่อเราเคยขับรถเบนซ์ได้ก็ขับรถเหี้ยๆอย่างนี้ได้
รถเหี้ยอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับ
แล้วทำไมไม่เปิดเองอะ
เปิดดิเปิด
เปิดสิ
นี่มันไม่ใช่รถเบนซ์นะจะมาสั่งคนนู้นสั่งคนนี้ราศีไม่มีแล้วนะ อ่ะ
เปิดหน่อย
เปิดให้เขาหน่อยเขาเป็นคุณท่านเก่าเขาเป็นคุณท่านเก่าอ่ะไปออกหลัง
เชิญครับ เชิญครับ
อันนี้อ๋อเปิดนี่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 
เปิดไหนเปิดไหน
มา เปิด
รักษาไม่ยากหรอกครับ เข้าศูนย์เหรอ เผาทิ้งเผาทิ้งนะครับ
ไอ้เหี้ย
เพราะมึงอ่ะชีวิตกูต้องเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมชีวิตพ่อคอนทาสจังวะ พ่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อขับรถเบนซ์หรูหราใส่แว่นเลบงเลแบนนาฬิกาข้อมือหมดแล้วเหรอ
มันไม่มีมันบอกว่าเนี่ยดีที่สุดแล้ว
แล้วเบนซ์น่ะยึด เห็นไหมครับน้องๆการที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับใช้เงินโดยสุรุ่ยสุร่ายดูตัวอย่างพ่อพี่ยิ้มไว้นะครับ3
ความมันนะลูก
ล้อถูกหวยครับ ไม่เกิน3 วันครับเบนซ์ที่มีก็หมดครับ
พอไอ้สัตว์
เข้าเรื่องก่อนดีกว่าพ่อคราวที่แล้วพ่อถอยเบนซ์มาขายไปแล้วใช่ไหม พ่อเอาเหี้ยอะไรมาครับเนี่ย พ่อบอกเราก่อนที่จะถ่ายคลิปพ่อบอกไอ้น้องไอ้ยิ้มรถคันนี้เขาขับทุกวัน
ก็มันขับทุกวัน
ขับทุกวันผมรู้แล้วทำไมขับทุกวันพ่อดูนี่
เฮ้ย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 
อะไรวะเนี่ย ผมรู้ที่มาที่ไปแล้วพ่อทำไมเขาขับทุกวัน
ทำไมอ่ะ
น้ำมันเบรกไม่มี เนี่ย
อ๋อเขาเบรกไม่ได้
เขาจอดไม่ได้
เขาก็เลยต้องขับตลอด
ใช่เขาวนหาที่ลง
ซื้อมาหาพ่อมึงเหรอ
แล้วเขาถามพ่อใช่ไหมรู้จักแชมป์ไหมรู้จักแชมป์ไหม น้ำมันเบรกหาย
เขาบอกว่าใช้ทุกวันสตาร์ทปึ้งสตาร์ทปึ้ง
อ่ะไปปึ้งที
เนี่ยขับมาเนี่ยจอดไม่ได้ จอดไม่ได้ เนี่ยมาจอดตรงเนี้ยสตาร์ทไม่ได้เลยดู
ปึ้งยัง
ตาร์ทแล้ว
ตาแล้วเอ้ยตาดิอย่าแกล้งดิ
ไอ้เหี้ยบิด
เฮ้ยคนมีของสตรีมีครรภ์อย่าร้องทักดิราคาก่อนเลยพ่อ เท่าไหร่หลักเท่าไหร่หลักเท่าไหร่
ของผมอะ
หน่วย10 ร้อยพันหมื่น
ของผมมาซื้อมา13
คันนั้นพ่อได้มากำไร2,000
กำไร 2,000
ใช่
เดี๋ยวคันนี้ ก็เลยซื้อมากำไรที่ได้ 2,000 มาซื้อคันนี้
ไม่
คันนี้ซื้อมา 2,000 ครับน้องๆ
ดาวเงินสด
ครับน้องครับน้องครับน้อง มึงจะฟังกูป่ะ
เหี้ยเอ้ยแม่คุณแม่อยู่นั่นแหละ
กำลังอึ้งกับรถพ่ออยู่
ยิ้มแล้วคันนี้ยิ้มจะช่วยพ่อซื้อได้สักเท่าไหร่
พ่อซื้อมาเท่าไหร่ก่อนคันนี้
พ่อขาย10,000ขาย10,000พ่อ
อะไรพูดอะไรเนี่ย10,000อะไร
พ่อไปขอ
พ่อมาดูยางก่อน แย้ม มึงทุกคน
พ่อย้อมแมวหายไม่ได้หรอกพ่อ
นี่ล้อเดฟนี่
พ่อจะขายกู10,000มึงดูยาง ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าสลิกอีกอย่าเข้าไปใกล้ระเบิดตาแตกนะ
เริ่ม
ชัดเจนอย่าเข้าไปใกล้ซูมเอาเดี๋ยว ไปไกลๆ
อะไรเนี่ย พ่อซื้อมาได้ไงอ่ะ
รุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพ
ก็มันบอกว่ารถ ขับทุกวัน
ใคร
สตาร์ททีเดียวติด
ลุงครับ อ้าวเรามาดูด้านในกันดีกว่า
รีวิวด้านในกันบ้าง
ประตูครับเปิดง่ายๆเราไม่ต้องใช้ความแรงหรืออะไรเลย
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเวลคัมทันที ทีหนึ่ง
เฮ้ย
เห็นไหม
เข้าไปดูภายในกัน
ประตูนี่สามารถเปิดกว้างถึง180 องศา
น้องลงมา
นั่นคือด้านหน้า
ภายใน
ดูด้านหลัง
ดูด้านหลังนะคะ
เป็นการตัดเย็บแบบ half แบบ half รู้จัก half ไหมตรงนี้หุ้มด้วยหนัง Alcantara
อ๋อสีน้ำตาล
คุณอาจจะมองเหมือนโฟมธรรมดาแต่ไม่ใช่
แล้วก็ข้างหลังนะคะก็จะประมาณนี้
นี่ กาบประตู เป็นเทคโนโลยีการเย็บแบบบาบัส เป็นการจับจีบแบบเปิดแบบ เล่นริ้วเล่นริ้วคล้ายๆกับกระโปรงของแม่อเจ้าแม่พุตาน มันจะพิ้วออกมา เห็นไหม
คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
สวยงามเป็นอย่างยิ่ง
มีตรงไหนที่จะขายไหม
ด้านหลังเปิดไงพ่อ
ไอ้เหี้ยกูซื้อมานี่ยังสำรวจไม่ทั่วเลยแต่มึงเอามาทำกูทำร้ายหมดแล้วนู่นนี่นั่นประตูหมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
ฝาหลังแบบระบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะได้เหรอ
เห็นไหม ใช้คอ
ใช้ได
เนี่ยของดี
้
6,000ถอดแก๊สขายคุ้มปะวะ
เห็นไหม เห็นไหม
รุ่นนี้
ไอ้เหี้ย
บอกเลยว่าไม่ต่างจากโรลส์รอย
เหมือนรถลอยเลยแถมร่ม
อ่ะ
ซื้อคันนี้มานี่แถมร่มด้วย
ด้วย
เฮ้ย
ร่มคันนี้ต่ำๆต้องมี 30,000
ลงกลางสิ
แก๊สหมดเปล่าวะเนี่ย
พ่อ
ใช้ได้ หนูกัดเล็กน้อย สวยงามเป็นอย่างยิ่ง
มากเลยดีมากเลย
กูไม่น่าขับเข้าบ้านมาเลยกูรู้ที่กูจอดข้างนอกก็ดีกว่ากะขับเข้ามาให้มึงมาซ้ำเติมแล้วให้มึงมาปู้ยี่ปู้ยำรถ
ความไว้ใจทำคนในโง่งมงาย
ประตูซ้าย ด้านนี้ครับ safety กันคนขโมยกันจอดสี่แยกไฟแดงแล้ว มีคนโรคจิตคนบ้าคนสติไม่สมประกอบมาเปิดเล่น
เปิดไม่ได้
ไม่สามารถเปิดได้คือเทปเทคโนโลยีเขาล้ำหน้าไง
ทำไมอ่ะเปิดไม่ได้เหรอ
มันไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้
ไหนก็เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เขาเป็นรุ่น3ประตู
นี่คือมิตซูบิชิ3ดอ พอ
เฮ้ย
เดี๋ยวประตูหลุด
มึงเอาไอ้นี่ไปไกลๆก่อนเถอะ
และนี่นะคะก็คือชีวิตของคนเราขึ้นสุดได้ก็ลง ดิ่งสุดได้เหมือนกันต้องใช้ชีวิตอย่างด้วยความระมัดระวัง
ถูกต้อง ใช่ ใช่พ่อให้ข้อคิดอะไรแก่น้องๆหน่อยไหมแบบเราเนี่ยเคยขับเบนซ์มาก่อนเราเคยปั่นจักรยานแล้วเราก็กลับไปขับเบนซ์เราขับเบนซ์อยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วเราก็กลับมาขับรถโปโลทั่งคันนี้จากหลักล้านถึงหลักร้อย นะ
อยากจะให้ยิ้มเห็นใจ
ซื้อมาขายกูอีกแล้วพ่อคงไม่รู้ชะตากรรมสิท่าว่าจะโดนลดเงินเดือนอยู่
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
กูลาออกไอ้สัส ไม่ได้
คนข้ามเดือนมา
ประตูไป
เราสะกิดปะ
มึงไม่น่ามารีวิวรถกูเลยหลอกขายกูก็ได้เนี่ย เขาก็รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
คนมันอาจจะมีคนชอบก็ได้พ่อ
พ่อคนเราชอบไม่เหมือนกันพ่อยังซื้อมาได้เลย
ใช่ พ่อยังขายเบนซ์ทิ้งเลยนะพ่อใช้ชีวิตตกต่ำ
แล้วยิ้มชอบปะลูก
ไม่ชอบ พี่น้องปิดไม่ถูกวิธี
ทำไมอ่ะที่ปิดอย่างนั้นได้ยังไงเหรอเทียบฝากระโปรงไรไฟ
ไอ้น้อง
เวลาปิดอ่ะ ดูวิธีการปิดฝาโปรงที่ถูกต้องครับน้องๆเราอย่าไปกดไปอะไรมันบุบนะครับน้องๆ
เราต้องปล่อยปั๊บ แน่นเลย
เห็นไหมครับ
นี่
พ่อจำไว้นะ ฝากระโปรงคาร์บอนฝาอะไรอย่าไปกดของเขาถ้ากดมันบุบฝาโปรงรถซุปเปอร์คาร์รถอะไรไปกดแล้วมันบุบโยนเล็กน้อยปุ๊บแล้วปล่อยปุ๊บมันจะปิดสนิททันทีด้วยน้ำหนักของตัวมันเอง ถูกต้องครับ
เอาไปเอาสปอร์ตไรเดอร์ไปดิ เดี๋ยวพ่อปิดแล้วมึงบ้างดิ ประตูก็ไปละฝากระโปรงกูอีกแล้วมึงดูเนี่ยนะแม่งลากไส้มาแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ย มึงนี่มาสรรหาซื้อกูก็ไม่ซื้อ ไอ้สัตว์ อย่าเครียด บอกว่าอย่าเครียด
EP นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่า
กระจังหน้าขายไหมครับ
EP นี้อยากจะเป็นข้อคิดสอนใจว่าคนเรานะครับจนได้ก็รวยได้รวยได้ก็จนได้
สู้ต่อไป
เพราะความมัน
ชีวิตตกต่ำได้ก็ชีวิตสูงสุดได้อย่าไปดูถูกใครเขานะฮะอย่าเสมือนพ่อผมเพราะว่าเป็นคนเดียวของบ้านที่ขับรถเบนซ์นั่นก็เป็นการดูถูกพวกเราไว้และอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมา
หอมกันเลย
อีกอาทิตย์ต่อมาก็เป็นสภาพนี้ เห็นนะครับนี่ครับดูพ่อผมนะฮะสภาพไม่น่าเห็นใจเลยครับซื้อรถคันนี้เข้ามาในบ้าน เจอกันใหม่ EP หน้า กับยิ้มหรือยัง ยิ้มหรือยัง
รายการยิ้มหรือยัง
รายการยิ้มหรือยังนะครับ นี่ก็คือรายการยิ้มหรือยังที่พ่อผมรวยได้ก็จนได้ กดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเราด้วยลากันเพียงนี้ครับกับ BO YOSHI channel ยิ้มหรือยังครับ
ปัดที่เป็นยัง
โอเค
เทสลา
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยิ้มหรือยังด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เฮียดูมึน